มันออกหาที่ที่ที่หาไหม
เออ
63ก็ไม่ใส่ยุ่งล่างคุณน่ะ
มา
อืม
เอากาแฟวะ
จัดหนักกันนะตาเนี่ย
เอา
สี่สอง
แน่
เนี่ย
หก
เปิดให้ยัง
เรารู้หกแล้วว่าเอา662อ่ะแล้วว่าเอา
โอ้
แล้วหูแม่
ข้าวเปิดให้ยังวะ
เปิดเลย
ยันแต่คนลงถึก
อย่างคนแท้
แทงอย่างเดียว
จะได้มากับมา
มาอย่างเดียว
สิเต็งสิเต็งหาบนกัน
อ่า
เออเนี่ย
ไป
มารอบนี้
สิเต็งหา
แล้วแต่
เต็งห้า 52เต็งต่ำ
บ่ต่ำหรอกไฮโลสุดตาเนี่ย เต็งต่ำบ่ไปเต็งหา
นี่พักกันแย่งบ่
เจ็ดใบ
กูว่าเอาจะไปอันนั้นมันโมวี่แล้วก็ได้ไปจะนะกูไปซื้อแมงวันกูจะนะ
สี่สองบ่เอา
เป็นแกง
ต่ำสอง
เนาะ
เจ็ดใบ
บ่แดงแกงแกงกระทะกินมื้อ
อันนี้อย่างนี้หกสี่วะเนี่ย
อืม
อุ้ยพักกันแย่ง
64 6สูงบ่
อืม
แดงไปซื้อ นี่แต่รถเข้ามาแกงไม่ได้
หกสูง เท่าไหรเนี่ยบ่รู้เท่าไหรละไปเลยไปหกสูง 64กี่ใบเนี่ย10มันก็10มั้งนี่
ย่างละหมื่น
ยังละหมื่น20,000หกสูง64
อืม เอาไปใส่
ไปใส่
เกี่ยวตำ
ตำสี่
อืม
เอาแต่ต่ำสองอ่ะ
ตำสี่อะไรเอา
นี่เดี๋ยว
มัก422กับ522 หกสูง64เอาแค่นี้พอ
นี่สี่สองสองสี่สองแสน
เกี่ยวกับ 5 กับ4บ่เอา
หมื่น 17,000เด้อ ไปสี่ห้าหก
ไป ชมดู อย่ามัก2กับ4ยังออกเนี่ยนะ
มันออกแน่นอนสอง
เอว
หกเอียวเอียว้
โอ ยเดี๋ยวก็จะตำอย่างเดียว เบิดเลย
บอกให้มาใส่ดีว่ามาใส่ ทำไมไม่ใส่
หกมาอีกแล้วนะ
เขาบอกให้ว่ามาใส่สอง
หกมากจะบ่สูง
ไปเต็งสี่ให้ยังบ่ เต็งต่ำเจ้าจักใบ หมื่นหนึ่ง
ตำ หมื่นเดียว
หมื่นหนึ่งเนาะ
ตำหมื่นเดียว
20,000
โอ้บ่มักเอียวเห็นไหมตาล คิดว่าเราที่อันนี้
10,000ไป20,000
โอ้ย
ลองเจอพี่เก่า
เจ้ เจ้คือออกลูกคู่ดิเจ้
อ่านมาอีกแล้ว
เนี่ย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  คือดัง
สามสองมาแล้วสามสองมาแล้ว
คือดังอะสิ ว่าโจสิยังมีซีบ่นี่ ซีเอียวมันเจ๊
ตอนนี้ว่า
2 3 4 5 6 9 10
โอ้ยสี่ สี่นี่มาหยากอยู่ หกนี่มาง่ายดี
โอ้
อยู่ต่ำอยู่แล้ว
แค่หาเอียวเลย
ห้าเอี่ยว
16ใบ
เดี๋ยวทำให้ หาเอียว
มักสีแดงๆไหม
มักซี่อย่างเดียว
ตามสองบ่นี่
อืม
11ใบ
ตามเลย
อืมกล่องก็ยัง
กักสามสองให้ตามเลยมักเอียวเดียว
มันจะออกยังบ่
มักเอียวเดียวนี่เปิดเนาะ
มาหกอีกซะเนาะ
เปิด
กินฟรีหรอกว่ะ
บ่ฟรีดอกกี้เอ้ย
บ่ฟรี
มักเอียวเดียวนี่ให้ไหนนี่เป็น
เนี่ยหก
มา
ไหนนี่
เอียว
เป็นไหน
เอ้าตามอีก
หกเอียว
สาม ตามอีกคือเก่า หกมันมาง่ายตาย
เขาได้ตัวใดวะ
10 ใบ
10ใบ
เขาได้สามสามตำหนึ่ง สามตำ
กักกักนี่ขึ้น10,000บ่ กัก10,000บ่20,000
กัก20,000
20,000บ่นี่เต็งเท่าไหร่
อันนี้มันหนึ่ง
10,000บ่นี่เอาไปเลย10,000เต็งต่ำบ่
เต็งตำ
อันนี้
11ใบของข่อย
11ใบเหรอ
ของเราอยู่พี่
เจ้า
อันนั้นเต็กซี่มันดิ
เจ้า
แม่นเต็งสี่ที่เจ้าย้ายไป
อันนั้น นั่นมะข่อยนี่ละย้ายเต็งสี่
นี่บ่
อืม
อยากเทียนบ่เออแม่นอยู่พุ่นน่ะ
ข่อยย้ายเต็งสี่ ลงไปเต็งต่ำ
7 8 9 10 11เอาไป
เออ มันข่อยมัน20,000มั้งเต็ง
6
กับ กัก
10
กักเอพระเอกเท่าไหร่
20,000
เห็นบ่นี่ได้อยู่40,000
10 5 7 8 9 10
เอานี่ขึ้น อันนี้ขึ้นกักไป20,000กัก32เนาะ ขึ้นไป20,000แม่นบ่ กัก20,000
1 2 3 4 5 6 9 10เอามือหนึ่งเต็งต่ำ
ต่ำ10,000นี่แหละ
8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8
ต่ำ 10,000
เอาไปจ่ายเต็งหกเพิ่นไปเลยข่อย
9 10อ่ะ เต็งต่ำ 20,000
เอามาจากเต็งหกวางมันไว้เนี่ยวางไว้หน้าแป้นเนี่ย
เอออันนี้ก็ได้
พี่เอามาจ่ายอยู่พี่
ไปกงหกหมื่น
เอาจ่ายนี่ก็ได้
FC จะมองไม่เห็นอันนี้จ่ายใช่ไหม
เออ
เออเอาไปเต็งหกอ่ะ
นี่จ่ายแล้ว
เอาไปเออ
ไม่จ่ายแล้ว
อันนี้ได้แล้ว
เต็งหกเต็งหก
สองต่ำ
บ่แม่นของข่อย ของข่อย
สามยังอัน
เอี้ยวเดียว
เต็งต่ำ เอาเต็งต่ำ10,000 เจ็ด สิบ แม่นบ่ แม่นบ่เต็งต่ำตัว
ต่ำสามของข่อยแม่นบ่
ตำสามพูดละ
ต่ำสาม ตัวนี้10,000ของหยัง
ต่ำสามของข่อยแม่นบ่
เออ10,000ของข่อย มันมี10,000อยู่นี่
เต็งสาม
ต่ำสามของข่อยเดี๋ยวเนาะ
แม่นจะย้ายไปจากสี่บ่
อืม
แม่นบ่
ต่ำสามอันนี้
ต่ำสามนี่มันมี 10,000
มีตำสามอยู่
ต่ำสามของข่อย
นั่นแหละของ
เดี๋ยวเอาไป
พระเอกไงเนี่ย
ตัวนี้ของข่อย
เต็ง
มันมีบ่มีแต่ของเอาขึ้นนี่
เต็งหรือมันตด ต่ำเอียวมีคนไล่ยัง
ตำเอียว ตำเอียวกี่ใบน่ะ
10 ใบ
มันมาจากต่ำเอียวหรือเปล่าเจ๊เจ้าไป
เออ
เอาไป
ให้เป็นเต็งมันบ่มีคนเอาเด้
ตำเอียว ไม่เขายังว่าอยู่ถ้าเป็นตำเอียวแมน
เออคันเอามาจากอันนี้ มาเป็นเต็งบ่ได้เด้บ่มีคนเอา
มีคนเอามาสิเอา
เจ้าจ่ายบ่ถูก
ใจเตียงผมก็ว่าเอาผมไปเตียงหมกเตียงเบิดแล้ว
มันเบิดแล้วเงินเต็งอะมันเหลือแต่เงินตดแหม
อีหยังว่ามีแต่หก
หกคือมาดีอ่ะมื้อหนึงนี่ก็หกเอียวอันนี้ก็มาหกเอียว
มั่วอีหลีวะเจ๊นั่น มั่วผู้ใดสิเอาเนาะมันบ่ได้เงินบ่ครบ
โอ้ย คือว่าโถ
ข่อยก็เลยงงข่อย
คนมันเสียเงินมันก็หัวศูนย์
จ่าย จ่าย ไปจ่ายตดไปเป็นเต็งเขาก็บ่เอาแล้ว
สี่หก ว่าสีแห้งนะเมื่อกี้เนี่ยหกอีกแล้ว
ติ
หกเอียวสี่หกหก
โอ้ นี่แหม
หกเอียว
เอียว หกเอียวสี่หกเมื่อกี้สี่สี่หก
แล้วบอก แล้วบอก ถ้าหกมา เราบ่อยากเอาครับว่า กี่แท่งนี้หกอยู่ดิ
มาดิเอ้า อืม ไปใส่ก็ไปใส่ตัว หกไปด้วย เจ็บขาละแกะของแกะอยู่ โอ้
มา15 ใบ 3 4 5 10 ใบ
ก็จะมาถึงนี้นะเมื่อกี้
มีแต่หกกับหกสอบให้มันเท่านั้นนะเนาะสั่นขายาวนี่มีแต่หกกับหกเขาก็สิสอบขายาวเท่านั้นนะ
หืม
มีกว่าเบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเมาอยู่ตอนนี้7 ใบ7 ใบ อากิล่า ถึงหก เมาปะ นี่บ่32
จะเมาเลย
เดี๋ยวสิเมาตัวนี้
เมาเลย อืม
อันนั้นหาเอี่ยวหาสองบ่น่ะ
อืม
อืมให้อยู่อยู่
หกเอี่ยว
อันเดียวหกเดียว
เมาหมดเลยน่ะ
อืม
ผมจะเอาอยู่ 3 4 5
อืม
แล้วก็อันนี้เอาไปนี่เลย เต็งห้าเลย
มีแม่นเบิดบ่เนี่ย
เออ ทดยาว 3 4 5อยู่เลย
3 4 5 เหลือ 3 4 5ไปใส่
ฮะ
มันเหลือ3 4 5
3 4 5เลยทดยาว
มันเหลือไปใส่
เหลือก็เอา
ใส่หาสูง
อันเท่าไหร่
20ใบ
20ใบเอาไปใช้
เนี่ยหาเอียวหกเอียวเนี่ยมันมี20ใบแล้วเนี่ย
20ใบ
เอาเนี่ย
อืม
เออให้เอา 20 ใบ
เนี่ยมันเต็มเลยเนี่ย
เหลือก็ใส่หาสูงสี่สูงไป
20 ใบแล้วเนี่ย
โอเคเหลือนั่นก็หาสูงที่สูงก็ได้
อืม
โอเคเนาะ
อืม
ได้เรียนเด้อ
ใช่อันนี้สามเอียว หกเอียวเอาอยู่บ่ฮะตัว
เอาเบิดเอาเบิดเลย
อันนี้ก็หาสูงสี่สูงก็อย่างละหมื่นอันนี้เอา
แมน ได้บ่เจ๊ให้บ่
ได้เบิดเหรอ
เนี่ย
อืม
เจ๊ให้เบิดนะ
อืม
เอาให้เบิดเลยนะ นี่ละอยู่นี่แหละที่สูงหาสูงนี่แหละ
อ่ะเจ๊ ตัวนี้มันเกินเนี่ยเอา
เกินได้บ่
ไปใส่อันนี้หาสูงสี่สูงก็แบ่งออกสิล่ะ หนึ่งสองสามหกหกเอียวหกเอียวเท่าไหร่เจ้าลงเท่าไหร่หกเอียว
6 4 นี่
หกเดียว
หนึ่งสอง
ย่างละหมื่น
สามสี่ห้าหก
จำไม่ได้ให้ลงเท่าไหร่
อืม
เก้าสิบ
ให้เท่าไหร่ 6 4นี่
10,000
3 5นี่10 ใบ
อันนี้ อันนี้สามสี่ห้าเจ้ามันบ่นี่7,000
แมน
อืม
ก็เป็น17,000 17,000เอาไปลงหาสูงหรือหกสูง
ที่สูง
ที่สูง
เอาลงสี่สูงมันบ่
อืม
เจ๊ให้บ่
ให้เบิดนะ
เจ๊บอกให้เบิด
อ่ะ
เอา
เจ๊ฟัง
เอา
พาปาก พาปากเต่งต่ำเลย
อืม
เดี๋ยว มักเอียวว่ะไปพาปากเต่งต่ำเบิดเลย
อืม
เอาเบิดเลยเอา
พาปากเต่งต่ำ
วันนี้
เปิด
เอาชมเด้อ
หนักหนักเอียวเด้อหนักต่ำเอียว
โอ้ยตายตอนนี้จักที่ไปแล้วตอนนี้ เปิด
สองสองหก
โอ้โหถึงกักตัว
พาปากเต่งต่ำ
ได้แต่เต็งหก
บ่มีเดี๋ยวจะเต็ง
ไม่ถึงติดหกตัวเดียวเด้อ
ได้แต่เต็งหกอย่างเดียว
โอ้
เดี๋ยวจะเต็งต่ำ
ลงพาปาก
อันนี้ว่าสิใส่กับว่าใส่
บ่เหลือหยังเลย
เต็ง60,000เดียวเนาะ
ได้แต่เต็ง
เบิด
30,000
<laughs> มันไม่แยกตัวหาที่
6 2 2ใหม่จ้ะ
เออ
โอ้เพิ่นเขย่าดีเนาะ
หก
เยี่ยวดี
หกเริ่มมาแล้วเด้
โอ้ดีนะข่อยบ่เสียเงินน่ะ ถ้ามีเอี้ยวมาขายตาย
ยังเจ้านับยังนี่เจ๊
เต็งต่ำ
เนี่ยเนี่ยเจ้าจ่ายเนี่ยเจ้าจ่ายแค่ตัวนี้นะ
ถึกถึงตั้มตัวเดียว
ก็สิ
พอเนี่ย
ตายแค่เต็ง
จ่ายแต่ว่า30,000
ยังจ่ายยัง30,000
นี่30,000เต็งต่ำ จะเอาไหมเงิน
ครบอยู่30,000เอา คันบ่นับก็เอามาจ่ายมาเลย
ก็นับหั่นแหละ
เออมานี่
สินับเบิ่ง นี่ 10,000 ก็คิดไว้แล้วว่าอันคนละหมื่น
จักสิจั่งใดเนาะ ไม่ใช่นะ คิดไว้แล้วก็นับซะก่อนว่ามันจำนวนเท่าไหร่
ข้อยก็นับไปก่อน 30,000
เออ คันจ่ายเลยข้อยก็สิเอาเลย
ครบป่ะเนี่ย
ก็จ่ายเลย
เดี๋ยวจะเสียเต็งหกเขานี่ไม่ในหกนี่ เต็งหาเขาบ่หา
บ่ได้
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ไปหาก็ตายเลย
9 20เอาเต็งหก10,000ไปตาย เห็นสองหก
อ่ะพี่น้อง ข้อยเสียใจจากสิหนีหก
มาอีกแล้ว
วันนี้ไปใส่หลงนอนไง
แก้ตัวมันกันนะตัวนี้ไง อยู่นี่แหละ ที่สูงนี่เนาะ เจ็ด หาสูงเจ็ดใบ เอาอยู่นี่แหละ หยอก62ก็บ่ สาม สามมาใส่ ห้า <coughs> สี่เขาเล่นอยู่สามใส่ห้า เอาหกต่ำตัวนี้
ชื่อกินฟรีดอกงานมาจักดอก
มา หกต่ำมันตัวหาสี่เลย ไป
หกสาม
เอามาเฟ
เอา
ทุกอย่าง
เนี่ยโซนเนี่ย
อืม
ตัวเต็งนะกลางหาตามแล้วตัวเต็งนะ
อืม
ตัวเนี่ยเอาตัวโซนนี่ อยู่ต่ำสามกับต่ำสองอย่างละครึ่ง
อืม
เอา
ขอไปเต็งสี่จะเอาป่ะ
เปิด เต็งสี่ข่อยก็มากากสี่ต่ำตัว
บ่ดอกขาดขาด
อ่ะเปิด
เอาเปิดชมดู ตามนะจี้ตามเด้อ
สี่ดิ สี่สองตัว
หกสี่
เนี่ย
เสียสี่สูงหกสี่
เทที่สูง
เต็ง
หก
หก
สี่
สองอย่าสิเก็บ
สอง
ตัวนั้นบ่ได้เอาเด้หกสอง
หกชี้ถึง
เนี่ยหกสี่เท่าไหร่
เอาคือสิมาเก็บของ
เนี่ยน่ะ
บ่หกสี่เท่าไหร่เดี๋ยวข่อยเป็นคนเมาแล้ว
ข่อยล่ะ
เราเมาไปละ
ไอ้นับให้ข่อย
นับแม่
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
กินกินแต่ตัวนี้นี่นี่นี่กินกินกินตัวบ่ถึงนี่
10,000 เออ
นับให้ข่อยเพราะว่าข่อยเมาแล้ว
นั่นเดียว
เออเจ้ารอจ่ายแต่ตัวคุณ
นี่เนาะจะเมา
เออหกสี่เท่าไหร่
หกสี่เท่าไหร่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
10ใบ
สี่สูง
สี่สูง
ที่สูง ไหน10ใบบ่ถึงบ่วาง10ใบน่ะ
10
เต็งสี่เท่าไหร่
เป็น40
10
โอเคเจ้าจ่ายไปหนึ่งสอง
ตัวนี้ก็กิน
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่หนึ่งสองสาม
กิน เต็งสี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเต็งสี่ของไป10,000
เต็งสี่ของข่อยบ่มีติ
นี่เด้เต็งสี่มัน
หนึ่งสอง
หนึ่ง
บ่มัก
สาม
สอง
เต็งสี่
สี่
สาม
มันบ่
ห้าหก
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ็ดแปดเก้า
เต็ง
แม่นบ่
เก้าสิบ
สิบ
บ่เมื่อกี้นะ
เออเต็ง
สี่สูงหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
อืม
จ่ายพี่
บ่แม่นของเจ้าบ่
สามสี่
เออเต็งสี่นี่
หนึ่งสอง
หก
เออก็
สามสี่
เจ็ดแปดเก้า
ว่ามันใส่หกนะ
เออ
สิบอ้าว
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เหลือ 30,000
20,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ30,000
หนึ่งสองสาม
สามสี่ห้าหกเจ็ด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้าสิบอ่ะ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไอ้นี่สี่สูง
ที่สูง
40,000ใส่40,000
เอาไปหก
สี่สูงของเจ้า
สี่สูง
เอาไป
ที่สูงนี่ได้ 40,000เลยบ่
หกสอง
หกสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ฮะหกสูง
ที่บ่ที่สูงนี่40,000เลยบ่
อันนี้หกสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ก็ 40,000ทั้งทุนตัว
บ่
เจ็ดแปดเก้าสิบ20,000หนึ่งสอง
อันนี้ของผู้ใด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ของเจ้าเนี่ยนี่ หกสองนี่
เออ
สิบ
มันขาดอยู่30,000
30,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เก้าสิบ40,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 50,000หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไปครบ
11 หนูไงบ้าน มา คือได้หลายแท้ ตายยัง
ไม่เนี่ย
อืม
ค่ายังก็อยู่ในใจนี่ละ
เสียหลายตาละ
จ่ายไปละ
เจ้าเดี๋ยวเขาก็จะหูน้ำเอาเด้อพี่น้อง
อืม
มันคือมาหกหลายจัง
หกบ่
วันนี้มีหกบ่ดูหมอกัน
บ่เมื่อกี้
ดูหม้อ
ก่อนที่ว่ามันออก54มันออกอิหยัง622ติจั่งใด
เมื่อกี้นี่หกหกสองหกสอง
แต่มันอาจสิมีนะ622สิเบิ้ลอยู่บ่มักสองแท้วะเต็งต่ำต่ำ
ต่ำ
นี่เอา ต่ำหก
เต็งต่ำบ่ เต็งหกเลยกักหาสองก็เต็งหก
เอา เนี่ย
อืม
เอามาใส่หกต่ำหมดเลย
อืมต่ำสองแม่นบ่
มัก เออ
ไป
ไป
หกสูง
อันนี้ยกตามดิ
หกต่ำหมดเลย
อืม
ไปกัดตามสองเอาบ่
เอาบ่เพิ่นเอาไปกักสามสอง
บ่เหลียวเล่นสองอยู่
อ่ะ
<laughs> เล่นสองอยู่
ได้เล่นก็พอ
เออ
ข่อยไปอยู่หกต่ำคือเก่าเจ้ากักสามสองเนาะข่อยกักหกต่ำคือเก่า
ชมเด้อสันนะเด้อ
อ่ะเปิด
เปิด โอ้โหตายตายตายสอง
สองหกอีก
โอ้โห
อ่ะ
แล้ว
เท่ากัน
หกสูง
ยินบ่ได้เด้อหกหาไปเลย
หกสูงสี่ห้าหก หกเดียว
คอยยี่เสียเต็งหกด้วยเนาะ
เนี่ยเจ้าขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวเจ้าจังจ่ายข่อยมา
เอาไปโดด
ทั้งเบิดเลยเนี่ยเอาไปรถหยัง
ของไผ
ทั้งผุนแล้วอยากลงไป
พี่เลย
กักหกต่ำ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
มาบาของข่อย
เบิ่งก่อน
เท่าไหรเท่าไหรนับนับทั้งนอกพี่นับทั้งในพี่เจ้าอย่ามา
มานับอยู่ไหนพี่
ไอ้นี่
เออนับนับ
อย่าสุไปเสื่องใบอยู่หั่น
เสียงไว้บ่เอา
FC บ่เห็น
FC บ่เห็น
สี่ห้าหกเดิน
2 4 5 6 8 9 10 11
หรือสินับซอย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
4 15 16 17 18 19 20 โอ้นี่ 20,000
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ20,000
20,000
กัก
หนึ่งสอง
3 4
หาสองเจ้า
สาม
5
กักเท่าไหร่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
6 7 8 9 10
ฮะ
30,000
กักเท่าไหร่หา
อัน
10,000
สอง
นี้บ่
30,000
กักหาสองเท่าไหร่
เป็น 60,000
เป็น 60,000
เอาไป 60,000
อันนี้หาสอง
เอามานี่
60,000 ไอ้เพื่อน
นี่ 10,000นี่ อันนี้ 10,000 แม่น
หา 20,000
หาสองหมื่นหนึ่งเนาะ
แค่กัก
แม่น
หา20,000พอ
แล้วก็กากหาหกข่อยก็10,000พะหยาดไปเมื่อกี้แล้วก็เต็งหก10,000
กะกังหา21,000
แม่น
กักหาสองหมื่นหนึ่ง
หาสองแล้วก็ข่อยอันนี้ดิตัวนี้นำ
ตัวอย่าง
กักหรือโต๊ด
แม่น โตโตโต
เออโต๊ดก็ว่าโต๊ดจะสิไปกล้าว่ากักหาหก
ตก10,000
มีตัวเต็งเจ้ามีตัวกักเจ้ามีตัวใดเนี่ย
กาก 10,000 เต็ง 10,000
กักมีตัว
กัก
โตโต
นี้
หาสอง
เต็งแล้วก็อันนี้มีโตแล้วก็มีกัก
ตด10,000 กัก 10,000
ตัวเต็ง มีแค่กัก52 ตัวอื่นมีบ่
มีกักหาสอง
อันนี้เนี่ยมีที่จะใหญ่ไปมีแค่ตัวนี้
ข่อยถามแต่ตัวกักแหมนี่นี่ที่กล่องข่อยจะกินนี่แหม
กากหา 20,000
60,000นี่แหม
กักหา
ยังวะ
แค่
สองหมื่น
ที่จะใหญ่ไป
นั้นแม่นบ่
เดียว
มีหมื่นเดียว
เออโอเครู้เรื่อง
กักหาสองหมื่นเดียว
เต็งหัน10,000
เต็งหาหมื่น
เอา
เต็งหกหมื่นหนึ่ง
เต็งหกหมื่นหนึ่งบ่
มีเต็งบ่
มีเต็ง
มีเต็งหมื่นหนึ่ง
เออ
หกหมื่นหนึ่ง
เอา
เข้าใจแล้วบัดนี้เอา
นี่สี่ห้าหกไปนี่
นี่เสียหก
เอาไป
เข้าใจแล้ว
เต็ง10,000กัก10,000ตด10,000
แมน ไปเสีย
ข่อยถามแต่ตัวเต็งกับกักนั่นล่ะเพราะว่า
หนึ่งสองสามสี่
มันเป็นเงินที่ว่าข่อยเอามาข่อยเอาไปรวมยอด
ข่อยเสียละ60,000น่ะง่ายๆ มีหก
เอาไป
<laughs> เห็นสองตัวแรกก็มีหก <laughs> เห็นสองก็หาละมีหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ สองสามสี่ห้า
มีห้าหกสองห้า
เก้าสิบ
หกตัวหลัง ก็เรียบร้อย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปหก
ไม่ขอยี่เสีย60,000 ตัวนี้เต็งหกเขา
ใจอ่ะ
โอ
เต็งห้กจ่ายเพิ่นไป40,000เลย
จ่ายสี่
เออเอามาให้ข่อยแค่20,000เพราะว่าเพิ่นได้อย่างละหมื่น
นี่เนี่ยสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ละ 40,000 ตัวนี้นะ
แปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ไปให้เพจก็นอก20,000เนี่ย
60,000 ทั้งทุน
อ่า
โอเครู้เรื่องอันนี้40,000 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 9 20 20,000
กองมาใส่สูง นี่ใส่สูงก็จะเห็น ในสำนักผาลงมาหัวด่านกับวิววิ
40,000 ไป
โอเค
เบิด
ไป
เบิด
ตัวต้นเออ
ตัวนี้ดิสี่ใบ
ต้นจะได้เอาบ่
ตัวบ่ได้เอา
มันเป็นจับมาสูงหมดตัวนี้
ตัวบ่ได้เอา